ใครชอบกินขนมกุยช่ายกรอบๆข้างในเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากสูตรนี้ไม่ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ไปลงมือทำกันเลย กุยช่าย 200 กรัม ปรุงรสง่ายๆเลยนะคะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 7 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันได้ประมาณนี้ใส่น้ำลงไป 50 ml คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบ แล้วพักแป้งไว้ 15 นาทีไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำเปล่า 150 ml น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวต่อไปสัก 3-5 นาทีค่ะ แล้วใส่พริกตำลงไป แค่นี้เสร็จเรียบร้อย พักไว้เลย ไปจี่กัน วันนี้เบลจะจี่ในกระทะสี่หลุมนะคะ ไม่ทาน้ำมัน ไม่ทาเนย กระทะใบนี้ใช้งานง่ายไม่ติดกระทะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูได้เลยในพื้นที่แสดงสินค้า หน้าโปรไฟล์ TikTok เบลเลย พอส่งกลิ่นหอมก็จับพลิกเลยนะคะ ความกรอบความเกรียมเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ยิ่งกรอบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอร่อยมากค่ะ ข้างนอกกรอบๆข้างในคือเหนียวนุ่มหนึบ สูตรนี้อร่อยมาก ถ้าชอบกินเหมือนกันทำสูตรนี้เลยค่ะ ดีมาก